สวัสดีครับผมมือมิกนุยโสธรครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการอัดเสียงนะครับ อัดเสียงผ่าน USB นะครับ ขั้นตอนแรกครับ เราเสียบ USB ที่ช่อง QU Drive นะครับผม ขั้นตอนที่ 2 เรามากดที่ช่องเซตครับ เซตแล้วก็เข้าตามผมเลยนะครับผม คือขวามือสุดครับ แล้วก็มากดที่ช่อง QU Drive ครับ เราจะเห็นคำว่า format นะครับ แล้วกด format เข้าไปครับ yes ครับ รอประมาณ 5-10 วินะครับผม ถ้าขึ้นแบบนี้ครับ แสดงว่าเราได้ format สำเร็จแล้วนะครับผม แล้วก็เคลียร์ครับ ออกมาที่หน้าแรกครับ แล้วก็กดเข้าไปที่หน้า Home ครับ Home แล้วก็กดเข้ามาที่ช่องสเตอริโอครับ เราจะเห็นสัญญาณ Main EP นะครับ LR ขึ้นอยู่ อย่างนี้นะครับ แล้วกด Record เลยครับ คือ Play ครับ ตอนนี้คือสามารถอัดได้แล้วนะครับผม คือไฟสีเขียวขึ้นอย่างนี้ครับ LR ขึ้นอย่างนี้ คืออัดได้แล้วนะครับ ครับวันนี้เราก็มาพูดถึงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม